tronsmart t7 นะครับสำหรับรีวิววันนี้ สวัสดีเพื่อนสมาชิก YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีลำโพงแจ่มๆอีกตัวหนึ่งอีกแล้วที่เป็นลำโพงที่เราชอบมากตัวนี้ มันคือของ tronsmart เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือออกรุ่นใหม่มาไม่เว้นแต่ละวันนะครับ ซึ่งตามไม่ทัน อันนี้เป็น tronsmart T7 นะครับ ก็ออกมาได้สักพักก็แหละหลายเดือนเป็นเกือบปีเป็นปีแล้วมั้งไม่รู้อะประมาณนั้นอะ อันนี้ก็เป็นชิลที่เขาห่อมา ขนาดชิลอย่างนี้ยังไม่ทิ้งเลยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับประกันหรือเปล่า มันมีไอ้ warranty แปะอยู่ว่าปีหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย ใครรู้ช่วยบอกด้วยว่ามันมีผลเกี่ยวกับประกันหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับสติกเกอร์แบบเนี้ย ซึ่งเราก็ยังเก็บชิลมันไว้อยู่นะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แล้วก็ ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กล่องใหญ่ๆโตทีเดียวแล้วครับ น้ำหนักก็ร่วมกิโลได้ ประมาณนี้ คือกล้องแบบส่องไม่ถึงอ่ะ กล่องมันใหญ่อยู่ tronsmart T7 นะครับ ตัวนี้มันก็เป็นแบบระบบเสียง 360 องศานะครับ ฟังได้ ทุก มุมนะครับ ประมาณนี้ Portable Outdoor Speaker ตัวนี้ก็ฟัง outdoor ได้ครับ ฟังแบบเล็กๆ ในห้องไซส์ประมาณ 30-40 ตารางเมตร 30 ตารางเมตรนี่เอาอยู่สบายนะครับ outdoor ก็พอฟังได้ครับ แต่ ความลดทอนของเบสก็อาจจะน้อยลงไปหน่อย นี่นะครับกล่องแบบนี้ ตัวนี้ก็กำลังขับอยู่ที่ 30 วัตต์นะครับ ซับวูเฟอร์ 20 วัตต์ แล้วก็ลำโพงซ้ายขวาอีกอย่างละ 5 วัตต์นะครับ ตัวนี้กันน้ำ IPX7 นะครับ มีระบบซาวด์เพาอะไรของเขาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อลำโพงได้เป็น100ตัวเลยนะครับ หรือจะ pair เป็นสเตอริโอหรืออะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้ มี support แอปของ tronsmart ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ก็ได้ 12 ชั่วโมง ถ้าเปิดในระดับเสียงที่พอดีพอดี ไม่ได้ดังอะไรมากมาย ประมาณนี้ แล้วก็ เรื่องแอปก็วันนี้อาจจะโชว์ให้ดูหรือเปล่าก็เดี๋ยว ลองดูอีกทีนะครับ ว่าจะมาให้ดูแอปหรือเปล่าว่าทำอะไรได้มั่ง ลองไปดูด้านในกันเลยดีกว่าครับลำโพง ฟึบ เปิดออกมาก็จะมีนี่ ใบอย่างนี้นะครับ ใบ แปะมาไว้ข้างหน้าสวยๆ แล้วก็กำมะหยี่โฟม เอ้ยเขาเรียกโฟมอะไรไม่รู้นะครับ โฟมแบบนี้ สวยงาม แล้วก็มี ตัว นี่ครับคู่มือเอ้ยไม่ใช่คู่มือ ในนี้มันก็จะมีพวกสายพวกอะไรอยู่ในนี้นะครับ พวกสายอะไรอย่างนี้ ก็มีอยู่ เป็นสายชาร์จนะครับ แต่ AUX รู้สึกว่าจะไม่ได้แถมมาให้นะครับ รุ่นนี้มีแต่สายชาร์จอย่างเดียว ซึ่งใช้Type C ชาร์จไวของโทรศัพท์ทั่วไปก็ได้นะครับ โทรศัพท์ Android ทั่วไปได้นะ แล้วก็มี ลูกอมนะครับไม่ใช่นะครับ กันชื้นนะครับ อย่าไปกินนะครับ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ข้างในก็บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ตรงนี้ เขาก็จะมี ซองใส่คู่มือเล็กๆ อยู่ตรงนี้นะครับแกะให้ดูก็ได้ มันอาจจะไม่ได้สำคัญมากแต่ว่า ก็ให้ดูเป็นกรณีศึกษานะครับ นี่นะครับ คู่มือ อันนี้ใบดาวน์โหลดแอป ซาเพานะครับ สแกน QR หรือว่าไปค้นหาใน Play Store ก็ได้ครับว่า tronsmart เจอแน่นอนนะครับ แล้วก็กงการ์ดอะไรพร้อมครบนะครับ Warranty Card ประมาณนี้ครับ คู่มือก็ เก็บไว้ให้เรียบร้อย ผมเป็นคนที่ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแบบ ชอบเก็บของเรียบร้อยนะครับ แต่อย่างอื่นไม่ค่อยเรียบร้อย แต่พวกของพวกกล่องพวกอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างรักษาดีนะครับ ไม่ค่อยทิ้งขว้างเท่าไหร่ แต่ห้องเฮิ่งนี่ไม่ค่อยเรียบร้อยครับรก ลองไปดูตัวลำโพงกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวพวกน้ำหอมอาหรับเดี๋ยวก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ชอบครับ ชอบพวกน้ำหอมอาหรับ น้ำหอมทั่วไปดีไซเนอร์อะไรเงี้ยครับ น้ำหอมนิชก็ชอบครับ แต่ไม่มีตังค์ซื้อครับ ก็เลย ไม่ซื้อ <laughs> เดี๋ยวเก็บของให้เรียบร้อยก่อน โอเค เดี๋ยวไปดูตัวลำโพงกันเลยว่า เป็นอย่างไร มานี้ ข้างในตัวลำโพงก็จะเป็นลักษณะกระบอกน้ำนะครับ เหมือนกระบอกน้ำเลย ตัวนี้เหมือนกระบอกน้ำเลยนะครับ ตัวนี้ ลืมนะครับ เดี๋ยว เอานี่ใส่ไว้ก่อน ประมาณนี้ ตัวมันก็จะเหมือนกระบอกน้ำเลยนะครับ ตัวนี้ มันก็จะหมุนได้อิสระนะครับ ไม่มีล็อกนะครับ คือหมุนไปได้เรื่อยๆ แต่ว่า ถ้าเราเปิดอยู่มันก็จะหมุนได้แค่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็งานประกอบ finishing ค่อนข้างสวยงามนะครับ สวยมาก เชือกนี้ก็เอาไว้ห้อย ห้องน้ำห้อยตามเหล็กเกี่ยวตามจักรยานหรืออะไรก็ได้นะครับ พวกซับวูเฟอร์อะไรจะอยู่ด้านล่างนะครับซับวูเฟอร์อยู่ด้านล่าง 20 วัตต์นะครับ เป็นลำโพงอยู่ด้านล่าง ส่วนซ้ายขวาก็จะอยู่ ฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งเป็นซ้ายขวา เวลาฟังก็ตั้งอย่างนี้นะครับ ไม่แนะนำให้วางเป็นแนวนอนนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะไม่ออกดีนะครับ ต้องวางไว้อย่างนี้ ดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้ ส่วนการควบคุมนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิด กดค้างนะครับ เปิดปิด กดทีนึง เวลาเราเปิดอ่ะ กดไปทีนึง มันก็จะเปลี่ยนโหมดไฟไปเรื่อยๆ ประมาณ 4 โหมดนะครับ1 2 3 4 แล้วก็ปิดไฟ ส่วนกดค้างก็จะเป็นการปิดเครื่องนะครับ กดค้างก็จะเป็นการเปิดเครื่อง ปุ่มเดินหน้าถอยหลัง play pause ตามปกตินะครับ แล้วก็ปุ่ม Sound Pulse นะครับ เปิดปิดเสียงที่เขาเซตค่ามาไว้ให้นะครับ อันนี้ ก็จะเสียบสายชาร์จกับ สายชาร์จกับน่าจะเป็น USB นะครับ เสียบเมมนะครับ น่าจะเป็นเสียบเมม ตัวนี้ต่อ AUX ไม่ได้นะครับ โอเค ต่อ AUX ไม่ได้ เอาเป็นว่าเราลองไปฟังเพลงกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เพราะว่าคลิปนึงก็กะจะให้ไม่เกิน 10 นาที หรืออาจจะ 10 นาทีนิดๆอะไรประมาณนี้นะครับ เสียงเปิดก็ ค่อนข้างจะนึกถึง อารมณ์แบบ วัดๆหน่อยๆ เท่ดีนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับ ส่วนเรื่องแอปก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับ พิมพ์คำว่า tronsmart ใน Play Store ได้นะครับ ในนั้นก็จะมีให้ปรับ EQ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีปรับ Sound Pulse แล้วก็ดูสถานะแบตเตอรี่ หรือว่า เปิดปิดเครื่องอะไรแบบนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ ซับซ้อน สำหรับตัวนี้มันปุ่ม pairing สเตอริโอ2ตัวก็กดตรงนี้ค้าง เอ้ย กดตรงนี้2ทีนะครับ กด double นะครับ อย่างนี้ ลืมบอกไปนะครับ ส่วนไฟก็กดปุ่มเปิดปิดทีนึง นี่นะครับ มันก็จะเป็นไฟ โหมดที่1แบบนี้นะครับ โหมดที่2แบบนี้นะครับ โหมดที่3 แล้วก็โหมดที่ 4 จะหมุนเป็นอย่างนี้นะครับ หมุนหมุนแบบนี้ แล้วก็ปิดนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 โหมดนะครับ โอเค ลองไปฟังเสียงกันเลยนะครับ ตัวนี้ tronsmart T7
One night only. If you could just hold me.
ถ้าเรากดปุ่มเปลี่ยนเป็นโหมด Sound Pulse นะครับ เสียงกลางมันก็จะเด่นออกมานะครับ เสียงร้องมันก็จะพุ่งมาข้างหน้านิดหน่อยนะครับ มันจะทำให้เสียงย่านกลางชัดขึ้นนะครับ ก็โต๊ะสั่นกันเลยทีเดียว ไปไหนลูก
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
สำหรับเสียงตัวนี้นี่ถือว่าเบสลูกใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับขนาดตัวอย่างเงี้ยนะ ก็น้องๆพวก JBL Flip หรือว่าพวกหัวเว่ย SoundJoy อะไรอย่างงี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเบสลูกใหญ่ค่อนข้าง วางบนโต๊ะนี่มีสะเทือนกันได้เลยนะครับลูกใหญ่ลงได้ลึกพอประมาณนะครับ เบสกระแทกกระทันดีนะครับ ฟังสนุก เสียงแหลมค่อนข้างจัดจ้านนะครับเสียงแรงเสียงร้อง <laughs> เสียงแรงเลยเสียงร้องค่อนข้างสดใสนะครับ มีประกายแต่ไม่ได้ฟุ้งฟิ้งมากนะครับแล้วก็ไม่ได้บาดหูมากถือว่าเสียงกลางกลมกล่อมโอเคเลยนะครับ เสียงเบสนี่ไม่มารบกวนย่านอื่นนะครับ ฟังได้สนุกเวลาเร่งสุดๆ ถ้าเร่งสัก 80-90% เบสก็จะถูกลดทอนไปนะครับ เนื่องจากระบบ DSP อะไรของเขานั่นแหละครับทำให้ป้องกันการขาดของดอกลำโพงได้นะครับ ก็ถือว่าบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ดีแต่ว่าบางทีมันก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเบสมันหนักเกินอ่ะเวลาเราเร่งดังๆ ดอกลำโพงอาจจะเสียหายได้นะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเกิด burn ไปจริงๆอ่ะนานๆเข้าผมว่าเสียงมันน่าจะนุ่มลึกขึ้นนะครับสำหรับเบสนะครับ สำหรับตัวค่าตัวของไอ้ tronsmart T7 ตัวนี้นะครับ ก็ 1,990 นะครับ ไม่ถึง 2,000 แต่ถ้าเราได้ช่วงลดดีๆ ก็อาจจะเหลือ 1,600 1,700 หรือ 1,500 หรืออาจจะถูกกว่านั้นถ้าเรามีเงินคืนหรือว่ามีพวก voucher โบนัสต่างๆนะครับ ในการลดมีแต้ม Lazada อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปหาซื้อกันได้ครับ ไม่ได้สปอนเซอร์หรือได้โฆษณารีวิวตามความชอบล้วนๆนะครับ แต่ถ้าอยากมีสปอนเซอร์หรือมีใครเข้าก็ได้นะครับ แต่ว่ารีวิวตามจริงทุกอย่างนะครับ ไม่ได้มีหมกเม็ดหรือว่าตามคำบอกเล่าของสปอนเซอร์นะครับ ก็เอาไว้สำหรับรีวิวเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ tronsmart T7 ตัวไหนที่ดีผมก็บอกดีนะครับ ตัวไหนที่เสียง พอได้หรือพอใช้หรือเสียงไม่ดีผมก็บอกตามนั้นนะครับ ก็เชื่อใจได้ครับ ถึงผมหูจะไม่เทพแต่ผมก็ หูไปวัดไปวาได้ครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีนะครับ